สวัสดีครับพบกับแกะกล่องของถูกและดีนะครับ วันนี้ผมมีลำโพง Marshall Emberton นะครับ เป็นลำโพงของผมเองนะครับ ก็ สภาพนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ เป็นเกิดอุบัติเหตุนะครับ เอาใส่รถไว้ทีนี้ มันร่วง ลงพื้นนะครับ กลิ้งแบบ นี่เลยตกลงมากระแทกบุบหมดเลยนะครับนี่ด้านหน้าด้านหลังเนี่ย ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆนี่เคยแบบ เสียหายแบบนี้ไหมนะครับนี่ด้านหน้าก็มีบุบตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ผมไม่รู้นะครับว่า อะไรเนี่ยจะไปหาซื้อตรงไหน วันนี้ผมก็เลยว่าจะลองมา ลองซ่อมดูเองนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะเอามาเคาะเคาะ ดูว่ามันจะ หายไหมนะครับ มันจะเรียบเหมือนเดิมไหมนะครับ ก่อนอื่น ก็ต้องแกะก่อนนะครับ นี่ซิลิโคน ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ ตัวเครื่องก็ไม่ได้แตกนะครับ ไม่แตกครับ แต่ทีนี้เราต้องถอด แล้วถอดยังไงล่ะครับ ทีนี้ มันจะเป็นน็อตเป็น6แฉกนะครับน็อต6แฉกแบบนี้ครับ ก่อนอื่นผมก็ไปซื้อพวกชุด ไขควงแบบนี้มานะครับ เป็นไขควงหลายแบบนั่นเองนะครับ นี่นะครับ สั่งจากใน Shopee นะครับ มันจะเป็น6แฉกมันก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ก็ลองเทียบดู ออกไงครับ อ๋อ ออกด้านบนนะครับ นี่เล็กไป อ่ะ ได้ตัวนี้นะครับ แกะน็อตเลยนะครับ ทีนี้ ครับ คือตอนนี้ผมก็มั่วจนได้เรื่องนะครับ จริงๆการแกะแค่ฝาหน้ามันออกมาเนี่ยครับ มันไม่ได้ยากเลยนะครับ งัดตัวนี้ ตรงบริเวณตรงกลางนะครับ ทีเดียวออกมา แล้วก็ไม่เกิดความเสียหายนะครับ นี่ จะเป็นแค่ประมาณนี้นะครับ ผมดันไปแกะข้างบนออกนะครับ ดันไปแกะข้างบนออกทีนี้ เราจะมีแผงวงจรตรงนี้นะครับ แผงวงจรตรงนี้มันจะติดกับตัวนี้นะ ทีนี้มันใส่ ขาพินตรงนี้ใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าตอนเราแกะออกมาเนี่ย นี่นะครับ ขาพิน ตรงนี้กับปลั๊กเนี่ยครับมันต้องแบบเบี่ยงเฉียงที่สุด แล้วก็เสี่ยงกับ ที่ขามันจะงอนะครับ ผมก็เลย ต้องถอดหรือออกมาอีกนะครับ หรือดอกลำโพงออกมาแบบนี้ เพื่อที่จะ แกะตัวแผงวงจรตรงนี้ให้มันแล้วก็เฉียงเพื่อรับกับตัวนี้นะครับ เข้าใจไหมครับ แกะแผงวงจรตัวนี้ที่มันติดกับปลั๊กเนี่ย ทำให้มัน ยืดออกมาหน่อยนึง เพื่อจะเอาขาตัวนี้ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่คือความพลาดของผม ดันไปแกะได้ก็เลยเปลี่ยนเป็น คลิปรื้อลำโพง Marshall ไปเลยนะครับคลิปนี้ <laughs> เป็นการรื้อให้ดูข้างในไปเลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เราจะแกะแผงวงจรออกมาอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนแกะออกมานะครับ เป็นอัน เสร็จนะครับหรือ กลายเป็นคลิปรื้อนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น body เป็นเคสของเขานะครับ ด้าน นี้จะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังโลโก้ Marshall นะครับตัวนี้จะถอดไม่ได้ passive radiator ฝั่งนี้ถอดไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้า ครับ ก็มีลำโพง2ดอก ตรงนี้ นี่เป็นลำโพงหลังนะครับ อันนี้เป็นลำโพงหน้า โอเคนะครับส่วนประกอบ อันนี้เป็นฝาบนตัวเปิดปิด ปุ่มจอยนะครับ แผงวงจรจะมีอยู่แค่2ชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นเมนหลักแล้วก็อันนี้เป็นแผงควบคุมนะครับด้านบน ส่วนนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ น็อตเยอะมากๆนะครับแบตเตอรี่ ตัวนี้ก็ ใช้ได้เท่าไหร่นะครับ20หรือ15นะครับผมจำไม่ได้20อ๋อ20ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็หามาเปลี่ยนได้นะครับนี่ถ้าเราแกะ ออกมาแล้วแบบนี้นะครับง่ายเลย สำหรับคนที่แกะไม่เป็นนะครับ นี่ผมแกะวันนี้แบบงูงูปลาปลาไก่ๆเลยนะครับ คือ ตั้งใจจะมาแกะ แค่ ทุบตัวนี้เฉยๆนะครับ จริงๆนะแกะฝาหน้าง่ายๆเลยนะครับ กลายเป็นคลิปรื้อนะครับรื้อหมดเลยนะครับ ตอนนี้ กองไว้ ครับ ทีนี้เราก็จะไป เคาะตัวนี้กันนะครับ ให้มันเรียบ เดี๋ยวผมจะกดดูก่อน ถ้ามันไม่คืนตัวเราก็ต้องแบบ หาอะไรมาทุบๆนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมข้ามไปเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่นะครับดูครับ เหมือนใหม่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่บุบเยอะที่สุด ผมทำการเคาะกับพื้นไม้ นี่นะครับ ก็โดยใช้ค้อนเล็กๆค่อยๆไล่นะครับ ส่วนมุมที่มันเป็นเหลี่ยมเนี่ยผมก็ใช้เป็น ไขควงนะครับแบนแบบทื่อๆสักหน่อยนะครับ ไล่เก็บตาม ขอบตรงนี้นะครับเคาะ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 เก็บ จนเป็นเหลี่ยมแล้วก็ เรียบเหมือนเดิมนะครับ ดูไม่ออกเลย ตอนนี้ ครับ ต่อไปก็เป็นการประกอบคืนนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ประกอบเลยดีกว่า